ป้าถักมาจนได้เป็นตัวหมวกแล้วนะคะทุกคน คลิปแรกมัน เอ่อแบตเตอรี่ของโทรศัพท์แบตหมดนะแบตหมดมันก็เลยเด้งออกไปตามจริงป้าตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปเดียวให้มันจบในคลิปไงแต่ว่าเนี่ยถักจนค่ำแล้วก็ยังไม่เสร็จ <laughs> สรุปแล้วก็ต้องเป็นสองคลิปสามคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละตอนนี้นะคะก็คือป้าถัก ลงมาถึงตรงตัวหมวกแล้วนะคะสรุปแล้วป้าก็เลยได้ถักเพิ่มเป็นแถวที่สิบสี่ด้วยนะคะคือถัก จากตอนแรกตั้งใจว่าจะถักแค่แถวที่สิบสามใช่ไหมแต่พอ มาพอถักตั้งขึ้นมาป้ารู้สึกว่าใบมันเล็กเกินไปคือป้าติดน้ำหนักมือมาจากตอนถักกระเป๋าช่วงนี้ป้าจะถักกระเป๋าติดติดติดกันเลยก็เลยดึงแน่นพอดึงแน่นหลักมันก็เล็กลงมันก็เลยได้หมวกใบเล็กลงนะคะป้าก็เลยเพิ่มเข้าไปอีกแถวหนึ่งเป็นสรุปแล้วเป็นสิบสี่แถวที่เพิ่มนะคะ นี่สิบสี่แถว ถึงตรงนี้ตรงนี้แถวที่สิบสี่แล้วจากนั้นมาก็ถัก x ตรงลงมาเลยค่ะตอนนี้ถึงแถวที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็แถวที่สามสิบสองเนี่ยป้าถัก สิบเอ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะ สิบเอ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง วี จนรอบนะคะ สิบเอ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง วี แล้วก็ สิบเอ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง วี จนมาถึงอันนี้อันนี้คือช่วง สุดท้ายนะคะช่วงสุดท้ายมันเป็น สิบสาม เอ็กซ์ หนึ่ง วี มันเกินไป สอง เอ็กซ์ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ถักให้มันเกินอยู่แล้วนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงขยายทีนี้หลักการขยาย ให้กระเป๋าบานออกนะคะก็คือแถวแรกเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง วี แล้วใช่ไหมแถวต่อไปเราก็จะเพิ่ม V ไปทุกแถวทุกแถวบน V นี่แหละค่ะแต่ทีนี้ถ้าเราเพิ่ม V แบบนี้นะคะเพิ่ม V ตรง x ที่สองของ V ทุกตัวเนี่ย เวลาขยายออกมันก็จะเหมือนกับช่วงที่เราขยายหมวกคือมันจะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะทีนี้ตรงนี้มันเป็นปลายของหมวกแล้วต้องการให้มันกลมนะคะป้าก็จะย้าย V นะ หลักการเดียวกับกระเป๋า ทรงลีนะคะใช้หลักการเดียวเลยหลักการเดียวกันเลยก็คือย้าย V ออกไปนะคะ ป้าก็จะถักเลยตรงนี้มาเลยตรงนี้ตามจริงต้องลง V แล้วใช่ไหมป้ายังไม่ลงนะป้าก็จะถักเลยตัว V มา สอง เอ็กซ์ ก่อนนะคะ นี่ สอง เอ็กซ์ ก่อนแล้ว x ที่สามป้าถึงจะลง V นะคะ นี่ก็จะลง V ไว้ V ก็จะย้ายจากตรงนี้ย้ายมาสองหลักมาอยู่ตรงนี้นะคะมันก็จะไม่ตรงกันพอไม่ตรงกันมันก็จะไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ V ตัวต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนกันเลยทำเหมือนกันนะคะก็คือถัก x ไปเรื่อยๆถักไปจนถึงตัว V นะคะพอถึงปุ๊บเราก็ถักผ่านไปอีกสองหลักนะคะ นี่นะคะ ป้าถักมาถึงแล้วตรงนี้ตัว V นะคะ เราปกติเราก็ต้องลง V ไว้ตรงนี้นะคะ x ที่สองของ V แถวที่แล้ว อันนี้คือ V แถวที่แล้ว V เราก็ต้องลงไว้ตรงนี้ ป้าจะไม่ลงนะคะ ก็คือย้าย V ออกไป ก็จะถักผ่าน V ไปสองหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนกันทุก ทุกแถวทุกตัว V เลยนะคะ พอถึงตัว V ปั๊บก็ถักผ่านไปสอง สอง x แบบนี้นะคะ พอถักผ่านไป สอง x เสร็จ x ที่สามค่อยลงเป็น V นะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปทุกแถวเลยนะคะ ขยายแบบนี้ออกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆบานออกแบบนี้ มันจะไม่บานเร็วนะคะ ทุกคน มันจะค่อยๆเนี่ย ค่อยๆบานออก ที่ป้าถักแถวที่สามสิบสองไปเลย เพราะว่าอยากให้มันบานออกให้เห็นเร็วๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่สองแล้วที่ถัก V นะคะ เป็นแถวที่สามสิบสามนะคะ เนี่ยพอเริ่มถักไปสองแถวมันจะบานออกแบบนี้แล้วนะคะ พอแถวที่สามมันก็จะบานออกอีกค่ะ บานออกไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆ ถักวนไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่มแล้วผ้าหมวกมันงอนะคะ มันบานเยอะเกินไป เราก็แค่หยุดเพิ่ม V แค่นี้เลยนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวป้าจะถัก เอ่อ V ไปหลายๆรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวดูว่า ไม่รู้ว่าจะได้มาถ่ายต่อไหม เพราะว่าแสงมันเริ่มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะถักต่อก่อนค่ะ ป้าก็ถักมาได้ห้าแถวแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันก็จะบานออกแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ค่ำแล้ว <laughs> ก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ มีไฟอยู่ดวงหนึ่งมองพอมองเห็นอยู่หรอกเนาะ นี่แหละ มันก็จะบานออกเรื่อยๆ แล้วก็มนๆแบบนี้นะคะ จะไม่มีเหลี่ยมนะ เห็นไหม ไม่มีเหลี่ยม วิธีนี้ก็คือวิธีการลบเหลี่ยมนั่นแหละ นี่นะคะ ถ้าเรา เพิ่มตรงๆกันก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนด้านบน แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีเหลี่ยมแล้วก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ ป้าก็จะถักประมาณ แปดถึงเก้า แถวนะคะ ทีนี้แถวสุดท้ายมันจะเป็นลูกไม้นะ ป้าก็จะมาถักลูกไม้ให้ดูก่อนนะคะ สมมุติว่าได้เก้าแถวแล้วนะ เดี๋ยวป้าจะไปถักต่ออยู่นะคะ สมมุติว่าได้ลูกไม้แล้วเนาะ เราก็จะถัก เออสมมุติว่าได้ความความกว้างแล้วนะคะ ก็จะถักลูกไม้แถวสุดท้ายนะคะ นี่ ลูกไม้ก็จะถักแบบง่ายๆนะคะ ขึ้นขึ้นโซ่ไปสอง แล้วก็ลง F ไป ตรงนี้ถ้าอยากได้ ลูกไม้ที่กว้างๆ สามารถเพิ่ม F ลงไปได้เรื่อยๆนะคะ ป้าจะเอาประมาณ สาม F นะคะ นี่ สาม F น่าจะพอดี ชนกันไกล สาม F น่าจะพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็เอียงลูกไม้ลงเลยเนี่ย เอียงเอียงลงมาข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ แล้วก็ทำเป็น X เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สอง แล้วก็ เอฟ สาม แบบง่ายๆนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สาม แล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง ทำเป็น X แบบนี้ก็จะเสร็จอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะทำลูกไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ อันนี้คือลูกไม้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีดอกไม้ติดหมวกนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีสีน้ำตาลตรงกลางมันจะเหมือนดอกทานตะวันนะ มีสีน้ำกะสีน้ำตาลตรงกลาง แล้วก็เป็นดอกสีเหลือง แล้วก็ แล้วก็เป็นใบสองใบนะคะ แล้วก็มีก้านด้วยนะคะ ทีนี้แบบที่เขาให้มามันเป็นสีออกส้มๆอ่ะ จริงๆดอกทานตะวันมันต้องสีเหลืองเนาะ ป้าก็ถักตามแบบเข้าไปนะคะ ตัวดอกด้านในนะคะ ก็ถักเป็น หก เอ็กซ์ นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาทำเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นนั่นแหละนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เอาเข้ามาใกล้ๆมองเห็นไหม ครบรอบแล้วนะคะ ได้ หก เอ็กซ์ แล้วก็แทงที่ X แรก ดึงรอหอขึ้นมาจบในแถวเลยนะคะ ป้าใช้อธิบายเอานะคะ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว มันเป็นสีน้ำตาลเนาะ ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วแถวที่สองทำเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ มันก็จะเหมือนอันนี้แหละ เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ แถวที่สองต้องเป็น หก เป็น V หก ตัวนะคะ แถวแรกเป็น หก เอ็กซ์ แถวที่สองเป็น หก วี แล้วแถวที่สามเป็น เอ็กซ์ วี นะคะ ก็จะเหมือนกับตอนขึ้นต้น ขึ้นต้นด้านบนของหมวกนั่นแหละ ครบรอบแล้วนะคะ วี หก เสร็จแล้วก็แทงที่ X แรกเหมือนเดิมนะคะ ดึงรอหอขึ้นมา แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วต่อไปก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง ป้าก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ <laughs> จิ้มเดาๆเอา เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ วี หนึ่ง ไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงที่ X แรก แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาจบ ส่วนของ ด้านในของดอกนะคะ ต่อไปเป็นกลีบดอกค่ะ ส่วนของกลีบดอกนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็โซ่สองนะคะ แทงลงไปที่ ช่องเดิมเลยนะคะที่เกี่ยวไหมขึ้นมานั่นแหละ ลง F ไป สอง F นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงไปช่องเดิมเลยนะคะ ดึงรอหอขึ้นมา นี่ ดึงปิดกลีบนะคะพอปิดกลีบเสร็จนะคะ ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ เดี๋ยวป้ามองชัดๆก่อนป้ามองไม่เห็น นี่นะคะข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเป็น X นะคะแบบนี้เสร็จแล้วก็เริ่มขึ้นโซ่สองแล้วก็เริ่มทำดอกเหมือนเดิมเลยค่ะทำกลีบเหมือนเดิมเลยนะคะลงที่ช่องเดิมเป็น สอง x เอ่ย สอง F นะคะ F สองครั้ง F สองครั้งเสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงที่ช่องเดิมดึงรอหอขึ้นมา ปิดกลีบที่สองนะคะพอปิดกลีบเสร็จก็ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะเดี๋ยวป้าดูแป๊บหนึ่ง ต้องดึงออกมาดูข้างนอกไฟมันไม่เห็น ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาเป็น X เหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วก็เริ่มต้นขึ้นโซ่สองเป็นกลีบที่สามทำเหมือนเดิมเลยค่ะไปจนรอบนะคะมันจะได้ทั้งหมดเก้ากลีบค่ะ พอได้กลีบสุดท้ายแล้วนะคะนี่ดึงรอหอเสร็จแล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองมันก็จะมาตรงกับกลีบนี้นะคะก็ดึงปิดเลยนะคะกลีบแรกที่เริ่มต้น ดึงปิดแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ต่อไปก็เหลือส่วนใบค่ะ ส่วนใบขึ้นโซ่สิบสี่นะคะ ขึ้นโซ่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้สิบสี่โซ่แล้วแทงกลับมาโซ่ที่สองนะคะ ดึงรอหอขึ้นมาค่ะ เป็นปลายของใบไม้นะคะ เราจะเริ่มถัก จากตรงนี้นะคะ ตอนนี้ถักโซ่มาก็คือขึ้นโซ่มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะถักแหลมๆแบบนี้นะคะถักโค้งลงมาตรงนี้แล้วก็ถักโค้งลงมาตรงนี้แล้วก็ถักกลับมาเหมือนเป็นเลขแปดนะคะ พอดึงรอหอเสร็จก็ต่อด้วยคอทอนะคะคอทอหรือ X หนึ่งหลัก คอทอเสร็จที่สูงกว่าคอทอขึ้นไปก็คือ พอคอนะคะครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอพันหัวเข็มเสร็จก็ลงหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วดึงหมดทั้งสามอันนะคะดึงลอดหมด ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนะคะเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นพอหนึ่งคอค่ะ มันจะสูงขึ้นนะคะเริ่มจาก X แล้วก็ไป T T แล้วก็ไป F นะคะ X ก็คือคอทอ พอคอก็คือตัว T นะคะแล้วก็พอหนึ่งคอก็คือตัว F นะคะเสร็จแล้วเราก็จะกลับไป ที่ ตัว T เหมือนเดิมนะคะ พอ X สูงพอ F สูงสุดแล้วก็กลับไปเตี้ยลงอีกนะคะ ก็กลับไป T T เสร็จก็ไป X นะคะ เตี้ยเตี้ยที่สุด X X เสร็จแล้วสุดท้ายก็ดึงรอหอนะคะ หรือ C นะ ดึงรอหอ อันนี้คือจบฝั่งหนึ่งของใบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักไปตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของใบเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มหลักถัดไปเลยนะคะ หลักถัดไปก็จะเป็น x นะคะ x x เสร็จก็ t พันหัวเข็มเสร็จ แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วดึงลอดทั้งหมด T เสร็จก็เป็น F แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ถอดออกทีละสองห่วงเป็น F นะคะ F จะเป็นหลักสูงสุด พอ F เสร็จก็กลับไป T ก็จะเตี้ยลงอีกนะคะ T T เสร็จก็ไปที่ X นะคะ เตี้ยลงไปอีก พอ X เสร็จหลักสุดท้ายก็จะเป็น C นะคะ ดึงรอหอ ดึงรอหอเสร็จข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะ แล้วก็มาดึงรอหอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอรอหอเสร็จหลักต่อไปก็จะเป็น x ก็คือถักเหมือนเดิมนั่นแหละ x แล้วก็ไป t t แล้วก็ไป f นะคะ x แล้วก็ไป t T แล้วก็ไป F มองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้ถูกหลักหรือเปล่า มันจะตรงกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้คือมันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว <laughs> T แล้วก็ไป F F แล้วก็กลับไป T เหมือนเดิม แล้วก็ X คือมันเหลืออีกนิดนึงอยากให้มันเสร็จจบในคลิปเดียวไง แล้วมันก็ดันมาค่ำก่อนทุกทีเลย X เสร็จแล้วก็ดึงรอหอหลักสุดท้ายนะคะ รอหอเสร็จนี่ก็จะได้หนึ่งใบแล้วนะคะ เราก็ทำไปตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ทำเหมือนตอนที่มานี่แหละ X แล้วก็ T แล้วก็ F แล้วก็ T แล้วก็ X แล้วก็ดึงรอหอค่ะ ได้มาแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งพอดึงรอหอเสร็จหลักสุดท้ายก็ ก่อนจะตัดก็ล็อกไว้ทีนึงนะคะ แล้วก็ตัดไหมเหลือไว้น้อยนึง เอาไว้มาซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือตัวก้าน ตัวก้านเราก็จะมาขึ้นตรงที่จบนี่นะคะ ตรงที่มันจบงานตรงไหน ตรงนี้นะคะ นี่ที่จบงานเมื่อกี้นี้ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่ไปค่ะ สี่โซ่ สี่โซ่เสร็จแล้วก็เอาใบไม้เนี่ยมาวางตรงกลางนะคะ นี่ แล้วเราก็ถักทับตรงกลางเข้าไปเลยค่ะ ถักเข้าไปในโซ่นี่แหละ นี่ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ใบติดกับติดกับก้านแล้ว ทีนี้เราก็ถักก้านต่อไปจะเอากี่โซ่ก็ได้นะคะ ป้าก็ถักประมาณ สามโซ่สี่โซ่เนาะ สี่โซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดไหม เหลืออันนี้เหลือปลายไว้เยอะๆหน่อยเอาไว้ เย็บเผื่อได้เย็บใบด้วยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยดอกไม้นะคะ เราก็อันนี้เราก็มาสอยเก็บไว้ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะได้ดอกไม้ที่เอาไว้ตกแต่งหมวกนะคะ ส่วนตัวหมวกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ก็ไม่ยากนะ แต่ว่ามันจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าลายเนี่ยมันลายเล็กไง เนี่ยป้าทำตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ย <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับใครสนใจสินค้าสามารถเดี๋ยวนี้ YouTube เขามีให้กดสั่งที่ติดแท็กผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะคะ ใครอยากอุดหนุนป้าก็สามารถกดสั่งได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆค่ะ